ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass อืม ไม่ใช่รายการสาระแทบไม่มีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ vlog ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับ เหตุการณ์มันก็คือนะครับ เมื่อวานเนี่ยมันเป็นแบบนี้นี่ แล้วเมื่อเช้าเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ อืม ตื่นมาถึงกับร้องว่าโอ้เชียดกันเลยทีเดียว My God บ้านสวนกลายเป็นทะเล อีสานไปซะแล้ว แล้วตอนนี้มันก็เป็นแบบนี้
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้งพี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งเสียยังดีกว่า
ก็อย่าว่าแต่อ่านรายการเลยนะครับ รู้สึกว่าวันเนี้ยผมคงต้องมีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะเลยนะครับ ยังไงซะก็อาจมาเป็น vlog ซะเลยนะครับ อืม ก็เข้าไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ บ้านผมน้ำท่วม โว้ อืม ก็ ตอนนี้กำลังเข้าบ้านนะครับ หลังจากเอา เจ๊แดงนะครับ เอารถเก๋งไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลก่อน <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าน้ำมันจะมาเร็วมาก ตอนขาออกไปน้ำยังไม่ยังไม่ขนาดนี้เลยนะครับ แต่ตอนเนี้ยน้ำมันท่วมไปซะละ เฮ้ยก็ดีที่เอารถไปเก็บไว้ก่อน ตอนนี้ก็จะไปเอาขนตู้ยงตู้เย็นขึ้นบ้านก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวขอตัวลุยน้ำไปต่อก่อน โอ้ my god ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ มันกำลังจะท่วมบ้านผมแล้ว <laughs> ติดห้องครัวแล้ว เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น จังหวะนี้ตู้เย็นอยู่ตรงนี้ เครื่องซักผ้าเอาไว้ตรงนี้ เครื่องตัดหญ้าอยู่ตรงนู้นนะครับ <laughs> อพยพขึ้นที่สูงหมด อ่า ตอนนี้น้ำก็ประมาณนี้แล้วล่ะ ใกล้จะท่วมเต็มทีแล้วนะครับ ส่วน หลังนู้นคงจะเรียบร้อยนะครับ ไม่เหลือ โรงรถก็โดนท่วมไปแล้วนะครับ ก็ดีหน่อยที่ตอนเช้าเราเอารถไป ไว้ที่โรงพยาบาล อืม เผื่อมันมาหวบหาบมาเนี่ย เดี๋ยวมันจะซวย เดี๋ยวผมพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ใครสังเกตดีๆก็จะเห็นปลาน้อยนะครับ วิ่งไปวิ่งมาวิ่งเลยทีเดียวว่ายสิ อ่า เล้าไก่เล้านี้ก็โดนท่วมไปเรียบร้อยแล้ว แต่ไก่ก็ยัง อ่า อยู่บนที่สูงนะครับ คงไม่เป็นไร เว้นแต่มันจะตกใจแล้วก็โดดลงมา ลงน้ำเอง ก็อาจจะเงียบๆนะครับ ผมผมต้องระวังทุกย่างก้าวเวลาเดิน เพราะงูเงี้ยวเขี้ยวตะขอมันหนีน้ำมาเหมือนคนนี่แหละ ตอนนี้ท่วมสระผมไปหมดแล้วเรียบร้อย ระหว่างทางถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นขี้ไก่เดือนนะครับไส้เดือนตัวอวบๆเลยทีเดียว มันก็หนีน้ำมาเหมือนกัน ตรงนู้นก็เป็นเล้าไก่นะครับก็ เรียบร้อยไปเหมือนกัน แต่ไก่ก็น่าจะฉลาดนะครับมันน่าจะอยู่บนที่สูง มันคงไม่โง่ลงมาตกน้ำตายหรอก อืมทีนี้เรามาดูทะเลของจริงกัน มันท่วมซะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับแบบเนี้ย ตรงเนี้ยแต่ก่อนก็เป็นทุ่งนานะครับมีแต่ข้าวเขียวแต่ตอนนี้ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ แล้วดูเหมือนว่ามันจะมาเรื่อยๆนะครับไอ้น้ำเนี่ย เมื่อเช้ายังไม่ยังไม่ขนาดนี้เลย โอ้ลมแรงแฮะ ไส้เดือนนะครับ ก็กำลังหนีตายเหมือนกับพวกเรานี่แหละ เอา วันนี้ผมคงต้องมีภารกิจอีกหลายอย่างเลยนะครับก็เป็นเหตุผลที่ว่า ได้คลิปนี้มาลงแทนรายการต่างๆนั่นแหละ ก็น่าเสียดายนะครับที่ เอ ที วี มันมันสะอึกน้ำก่อนที่จะมาถึงนี่นะครับ <laughs> ไม่งั้นคงจะได้มีคลิปการขี่ เอ ที วี เกิดขึ้นแต่ก็ต้องรอดูไปก่อนนะครับเพราะ ยังไงผมก็ยังไม่ตัดต่อหรอกเย็นนู่นแหละกว่าจะเอาคลิปนี้ลง ฟังจากเสียงแล้วนะครับดูเหมือนว่าน้ำมัน จะขึ้นมา ถึงที่ผมเอาข้าวไว้แล้ว ผมต้องย้ายข้าวก่อนนะครับเพราะงั้นวันนี้คงมีอะไรให้ทำอีกเยอะ
โอ้สิบพอดี
สิบกระสอบนะครับ ดูซิว่าผมต้องย้ายอะไรอีกไหม <laughs> เที่ยงนี้ก็พักเที่ยงนะครับก็มีเอ่อเรียกว่าอะไรดีเนื้อกระทะเหรอ เออเนื้อดาด <laughs> ก็พักเหนื่อยก่อนเดี๋ยวเราก็มารอดูว่าเราจะต้องทำอะไรอีกหรือเปล่า
ตำบักหุ่ง
เอาตำบักหุ่งเออเอา
ลาบงัว
อืม อืมต้มแซ่บ
ต้มซีน
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
พอแล้วหมด <laughs> ตอนนี้ได้ เอ ที วี มาแล้วนะครับนี่ อืมเอาไปซ่อมมาตะกี้นี่แหละ คราวนี้ก็จะมาขี่เล่นกัน <laughs> โอเค ก็มันดีนะครับ สนุกดี <laughs> ตอนนี้ก็สี่โมงห้าโมงแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะต้องวางมือแล้วล่ะ ถ้าว่าถ้ามันมืดกว่านี้เนี่ยทำอะไรคงจะลำบากนะครับ ก็คงต้องขอปิดคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ น้ำมันก็ยังไม่ลดลงนะครับ ไฟมันก็ยังดับอยู่ เน็ตมันก็มามาหายหายนะครับ อ่าคันจะทำคลิปเนี่ยลำบากน่าดูเลยนะครับ ก็ขอให้น้ำมันลดลงไปเร็วๆนะครับ แล้วผมก็จะรีบกลับมาทำคลิปให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ กับ อะไรก็ไม่รู้ part หน้านะครับ vlog แล้วกัน bye สวัสดีครับ เย้ หดหรือยังไม่รู้นะครับ จับดูแป๊บ <laughs> ไม่ใช่ละ ไอแบบนี้นะครับ ไม่ต้องคำดูแล้วมันหดไม่หด แม่งโคตรกลัวเลย ดูยงยีนี่ โอ้โห นี่นะครับ นี่คือสุดผา หมดหมดแล้ว ยงยีไม่ hardcore เลยวะ เฮ้ยเท่เท่เท่ โอเคนะครับ อากาศมันร้อน มันต้องทรงนี้เท่านั้น นี่โอ้โห ไม่ใช่ยงยีบ้าเบอร์แล้วแบบนี้ซีวาร์บ้าเบอร์แล้วแบบนี้ โอเค เอาหยีทำให้เสมอที ก็เรียนรู้ตัดไปเรื่อยๆนะครับ อีกสักไม่น่าจะเกินยี่สิบรอบก็น่าจะตัดเป็นทรงได้แล้ว